เอาปลามาเห็ดตากแห้งแล้วก็ขึ้นไปให้เขาแล้วก็ ให้พี่น้องนำเนาะแค่นกับประมาณ 700 บาทเนาะทุกคน
จะ กัน ได้ไปนอน
นี่
เราตื่น
นี่แล้วก็อยู่นี่ แล้วก็อยู่นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็ทีมงานนี่
ปลาโหลนี้
ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงกว่าหรือว่า2 ทุ่มกว่าเนาะพี่น้องคนบัดนี้เขาก็สิมาเก็บปลาเนาะ แต่ว่ามันดึงบ่ออกแล้วนี่ แข้งขนาด บาดมือแล้ว ตากมันตากเครื่อง สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับสอง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สุดเก่าเนาะแต่ว่าเฮาสิมาคั่วปลาเนาะพี่น้องหลังจากที่แบบว่าลง งมปลาเนาะแล้วก็ซื้อเอาเนาะ <laughs> เพราะว่าที่อานา สิขึ้นไปเวียงเนาะแม่ทิพย์ก็สิขึ้นไปเพราะว่าอ้ายเกิดลูกก็เลยแบบว่าสิ เอาปลามาเฮ็ดตากแห้งแล้วก็ขึ้นไปให้เขาแล้วก็ ให้พี่น้องนำเนาะ ซื้อประมาณ
ได้เสื้อใหม่
ทิพย์ซื้ออยู่200,000เนาะ
เสื้อใหม่
200,000กับประมาณ
จะกัน
700 บาทเนาะทุกคน
ได้ไปนอน
นี่
เราเติมลม
แล้วก็เราตื่มอีกโลหนึ่งเนาะ นี่แล้วก็อยู่นี่แล้วก็อยู่นี่ แล้วก็อยู่นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็ทีมงานนี่ กำลังอันนั้น
โอ้ยกลางนี่ละบ้างเด้อผมไปนี่
เด้เอาใส่อันนั้นเด้ไอ้แก้วนี่เอาอันนี้นี่มาใส่
ผมโก้ฮะเบอร์ผม
เหี่ยว
นี่
ทองปุ้ง
อันนี้ก็มาเนาะทุกคน
ทอง บ่มีหัว
นี่เดี๋ยวเราจะมา
เนี่ย
สัวป่าแล้ว อันนี้ก็อันนัง
ข้อบ่มี เนาะหัวบ่หัวบ่มีข้อมันหาบ่มี
ตุ๋ยเด้
บ่าว สองคนอยู่
ตายมาจับเอาซะนู้นมัน มีดบ่มีบ่ใส่มีดมีดต้องมา
มีแต่ผ้ามีดหมดเลยยาโชนะ ขึ้นไปนำปลาแดงวีไป ขึ้นเทิงไว้
แดง คุณท่องมาให้ข้าวมีดลงมาให้แหน่ เอาน้องเคยเด้
เขาไปถูก มันยางหอดดีบ่
เนาะทุกคนวันนี้
บ่เมื่อระวัง
แหกแหกบ่
เขาก็มา คั่วป้าเนาะเสียดตากแห้งเด้
โอ้ย
คือกันเลย
ยัง
เฮาเฮ็ดกันว่าซี้แหละ
เห็ดอะไร
มันคือกันนี่
เห็ดอะไรคือกัน
มันบ่ฮอดก้นคือหมู
ขี่มันออกบ่
เดี๋ยวออกแหละ เดี๋ยวบอกขี่มันออก
มันสิไปหอดได้จังไดมันนั่น
อันนี้เข้าเห็นงาม
แสดงว่าเฮ็ดบ่งามสิวะ
งามอยู่ <laughs> ผ้ามันเฮ็ดบ่อันคือมีด เฮ็ดบ่เป็นผ้านะ
บ่คืนเปรี้ยวอันมีเถอะ
ขนาดมีดก็ยังเฮ็ดบ่อยากเป็น
ยังอยู่บ่ละแม่น
ยัง ปุ่งว่ามันไปอะตาย ปุ่งมาแล้วเราไม่ใช่
เออไปเอาอันนั้นมาด้วย
หัวมันหมุน
หัวมันหมุน
ตาออกเบิ่ง
อย่าปากอย่าว่าจังซั่นแฟนคลับสิว่าเฮ็ดบ่เป็น ต้องบอกว่ามันงามอยู่
ตาบ่สมบูรณ์
มาเอามันลงมาได้บังห้ามตายไอ้ซอเล่าเรียก
เจ็บหมดแขนนี่ยังวะ มีดบ่เข้าเด้นี่ ไม่ไปเลย
ปาดมือก็เลยเก็บละ
อืม
ฮะ หัวบาดออกอยู่เนาะ
หัวซิตี้
ถ่ายรูปยูทูบ
อย่าให้บักตะโหลมานี่เด้อ เหยียบ
ผักมันมุนๆโลดเมียมัน
พักกะละบ่ <laughs> หลักเงียง
เอาเว้ย
ได้
แม่ก็
ปุ๊บปุ๊บบักหลามาเบิ่งเข้าครัวป่านี่นั่ง
โอ้ยเด้อ เดี๋ยวมันนั่งทางเป้ ทางเป้ทางเป้
ลง ลงมันก็สิโดดแลกลงเลยเนาะ
อืม
อันนั่งบ่เลย
มา
กินลังใช่เด้อไปกินนาใส่
แล้วก็ยังยิ้ม
เอายิ้มงามยิ้มงาม
บัง
อย่าเด้ออย่าเด้อ
มันหน่อย
เขามานั่งโทรศัพท์เขาไปมานั่งเจ้า
โอ้ยข้ากองป่า
หอยไว้เด้อ
ตะโลเฮ็ดข้ากองเธอนะน้องนางน้องพี่
หอยไว้ในเด้อ เปีย
จะเฮ็ดของปลานางมันลงละโอ้ย ตะโลนี่มันเป็นเลย คือบ่อยว่าตะโลนี่เป็นมือกองให้เนาะ
มุนอุยปุย
มุนบ่
อีสาได้แนวปะนางกับใครแน่ <laughs> พอได้ใส่เงินน้ำมันมันใหญ่อยู่นะ สืบถอด YouTube
จะมันชาดสั่ง
หนังพวกผับซะ
สั่งเด้ฮะ
ผู้พอดำมาแล้วลูกพอดำมาแล้วแล้วน้ำเย็นๆมาให้ป้ากินหน่อยไป
ไปกับมือเปื่อย
อะเกย
เย็นเด้อวะนี่ของป้านี่
สิมาหยาดป่าที่เป็นวัด
มันอยากกินนะคะมันเห็นจะ <laughs>
เย็น เย็นแต่มาหน่อยว่าเย็น
คือบ่
คือตาโลโล
หน่วยตาคืออยู่เนาะกลมๆเนาะ
สีผิวอันเดียวหมด
รออูดังมันนั่นคือได้หัวงอนมันเบิ่งคืองอน
ทำไมท่านหม้อใหญ่สิ
นี่มันเอามาให้เจ้าใส่ป้องใส่ป้องที่โบ
บองดีโดให้ป้านางกินนะลูก ให้ป้านางกิน
อันนี้มันสิบอดแหละมันไปบีบมาแต่ป้องที่โด
ป้อนป้อน งานไปนั่งข้างหัว
อะ มันมืดอีหลีมันสิว่าไปอีก
ไปเอาอีกไปนั่งหัวอีม
ไข้กว่าใส่ซ่า
ขึ้นไปแล้วก็ไปหยาดเกิบกัน
ใหญ่ไปอยากขาหัว
ดึงสิว่าโอ้ผู้น้องกับผู้เอ๋ยกับผู้เอ๋ย
ตีกันนะดิหนอสองตัว
ตียังว่าโผ
ตีนมันทำ
<laughs> เมื่อคืนนี้บ่
ตีมันทำ
<laughs> อืม
มืดพาตีนเลยทำนะบางคำ
ตีนมันทำ
อีสานเนาะ
ไม่ได้โอ แม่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 กินแน่
ดูดดูด แพ้แล้ว เอ้า ค่ะบ่มีอีหลี
กินอะไรร้านก็
มันกินขี้ดิน
กินอันนี้รอได้ขี้ดินของบางคำ
มันหอม บักด้นให้ ให้ กินนมก็ให้ห้อยพร้อมแกงเต้านมทิม
อย่ามาแกล้งลูก
แต่นมอ่อนออกนม
ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงกว่าหรือว่า2ทุ่มกว่าเนาะพี่น้องแล้วก็ หากะคั่วปลาแล้ว <laughs> เจ็บมืดแขนเนาะ แล้วก็มื้ออื่นพู้นเนาะจั่งสิได้ตากเนาะ ตอนนี้เนาะทุกคนก็หนึ่งมื้อต่อมาเนาะ เฮาสิมาเบิ่งปลาที่ เฮาเอือบไว้เมื่อคืนนี้เพิ่นมา อบไว้บัดนี้เนาะ มันเปื่อยบ่
ผู้ใหญ่
นี่เนาะ นี่กับปลาที่เฮาเฮ็ดเมื่อวานนี้ <laughs> เจ๊แก้วมาสวยว้าย ผักสิลูก <laughs> ผักมันอ่อน ขางไว้เนาะ แล้วก็อยู่นี่ก็แม่นเนาะ
มันก็แมน
นี่ก็แม่น
กูก็ตาแล้วยุ่งโห
ผักละยุ่งก็แม่น
โห
อยู่พุ่นก็แม่นเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆก่อนโอ้โอ้ แดดแฮมแฮมพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ <laughs> ปั้นตากเขืองเพิ่นตาก เสียบใส่นี่ นี่ ตาก เดี๋ยว ตากเป็นทราย แฮมแฮมแฮมลีโล ก็แม่นเนาะนี่เพิ่นเสียบใส่ มีแมงวัน อย่างนั้นมันสิเป็นอันนั้นอยู่นี่ นี่ ตาก แล้วก็อยู่พี่ <laughs> เอาคิดว่ามืดเลยเด้ ยังอยู่ นี่ นี่ก็แม่นเกือบใส่เกลือเป็นนัวแล้วก็ใส่หัวสิไข่ เพียแม่นมืดนี่ โอ้ได้หลายเติบอยู่10 โลเนาะ เพีย พี่ แฮมขนาดเนาะพี่น้องขนาดคนแบบว่ายังคือสิไหมละบ่หัวป้านี่ต้องตากอีกจักแดดมันจึงสิแฮมคักเนาะ แต่ว่าตอนนี้แฮม อุณหภูมิน่าจะประมาณ 35 36 องศาพุ่นติวันนี้ อะ กินมังม่วงเนาะทุกคนให้มันสื่นตานอนเอามาแต่ใส่เนี่ยแก้ว
คอน้ำดิกหน่อย
รักของเขาอะ <laughs> มังม่วงกระซ้อบ่หรือมังม่วงเนี่ย
มองลอง
ได้กินน้ำกระสูบได้เนาะ
อ่องลองบ่ น่ะย่างน้ำกระสุก
น่ะไม่ได้ดังกระสูบ
เอาน้ำพักมาเด้
น้ำพักเอาอยู่เทิงก็มีตัว
แซ่บได้น้ำดอกคูณได้ทางพวกคูณได้เอาต้มปีนี้กินผู้เดียว
ปีหนึ่ง
ปีกายนี่
รถมันคือขึ้นได้ มึงจอดและอันนั้นมันหานะ
ตอนนี้
คามัน อันนี้เนาะ จ้างไอ้แก้ว แซ่บเนาะ จ้างทุกคนแต่ว่าก็ สวงตะนอนขนาด
มันจะพัวไม่เข้าหน่อยกูนี่
สามใบ
หมักเผ็ดเด้
มันมีสิหัวไหม
มีแต่อ้วย
จะได้มีแต่หัวบ่ให้หัวผัดห้อยผัดว่าว
พอแล้วเคยเค็มนะ
แซ่บเนาะปลาแดก
ก็ที่ว่ามันว่าเข้มว่าแซ่บเนาะบ่ได้
ที่เรามันนั้นเลือกบักหลายๆ
อุ้ยอื่นจะบ่ลง
เป็นยัง เฮาว่าแซ่บเลยแก้ว
มันมาต้านน่ะแต่ว่าแซ่บแต่
แล้วบ่ฮะ
แล้วพี่น้อง น้องตายเอากล่องมาสาโพด ใจหอน มาติดกัน
เนาะ เนาะพี่น้องอันนี้คือปลาที่เฮาย่างเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนตัวที่แบบว่า ตากแห้งค่ะยังบ่ทันได้กู้เทื่อเนาะยังบ่ทันได้แห้งคักก็สิจบคลิปไว้เท่านี้เนาะพี่น้องแล้วก็มีพี่น้องถามมาว่า ปลาขายกิโลเท่าใดเนาะก็คือจะมีปลาขะแยงปลาดุกเนาะคือปลาที่เราซื้อเมื่อวานนี้ก็ถ้าปลาขะแยงก็คือจะโลประมาณ80บาทเนาะส่วนปลาดุกก็ประมาณโลละ100เนาะพี่น้องอันนี้ก็เตรียมขึ้นไปอันนั้น
อ่ะโยมไป
อันน่ะให้อ้ายอยู่เวียงเนาะ แล้วก็ปลาดุกหันทิพเอาไว้กินเนาะทิพก็ซื้อโลหนึ่งโลปลายทั้งวันปลาดุก ทุกคนบัดนี้เราก็สิมาเก็บปลาเนาะ แต่ว่ามันดึงบ่ออกแล้วนี่ แข็งขนาด มันแห้งแล้วมันแน่นด้วยเนาะ แบบว่าเพิ่นตากใส่ เอ้า มีคนมาซื้อน้ำปั่นไปค่าน้ำปั่นกัน
<laughs> มาเก็บปลานะ ตากไว้แต่มื้อเช้านี้บ่
แห้งอยู่ด้วยเนาะแดดเดียวก็ได้
คือหยาบแท้เนาะ
แห้งอยู่ตากตื่มอีกจักมื้ออื่นก็แห้งคักเลย
หัก
บาดมือแล้ว
อืม
ตากมันตากเครื่อง
แต่นางนี่ก็มีประโยชน์นะ
<laughs> แมทสาวได้นี่
อืมอืม
เพีย ถ้าอันนี้เงียงบ่ได้ออก เออ
เด้
นี่ก็ <laughs> อันนี้ห้ามไปแล้วแหละนี่ยังตัวนี้ ตัวนั้นนะทุกคนห้ามไปเป็นแตะตัวนั้น โอ้โห นี่
ออกอยู่หมด
ยังทางนี้ ไป
อยู่ลักหัว
มันซ้าย เขาโป้ง <laughs> นั่นละคือว่าเขาโป้งไว้ติ <laughs> ทางนี้อีกเนาะ ผ้าหยันตะเงียงมันปักนี่
เอาเสียบเข้ามาเลย
<laughs> ขยันมันตก ตอนเก็บยังสำนีตอนตากแห้งสิวะใส่เวลาจังนาที เออเดปักอีกแล้ว ปักดีแท้ โทรศัพท์มาอีกเนาะทุกคน
<laughs> ทำไมน้อง dream หับแทนนะ อุ๊ย เอาไว้เนี่ยมันสิหลุด <laughs> เหลือแถวสุดท้าย โละ โละ มาเก็บป่าบ่ เรามาเก็บป่าบ่
คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
อีโตเขาแลนเขาไม่ส่ง